งานนี้คือโดนแกงหนักมาก คือเราอะเห็นใช่ไหมว่า มีคนบอกว่าพี่จ้านอะจะมาร่วมงานนี้แล้วไลฟ์สดตอนสามโมงครึ่งก็คือเวลาสองโมงครึ่งของที่ไทย แล้วเราอะเข้าไป standby ตั้งแต่สองโมงยี่สิบของที่ไทยเพื่อรอดูพี่จ้าน แต่ไลฟ์อะมัน late ประมาณ สิบ นาทีเราก็ทนดูได้ใช่ไหมแบบเอ้ยต้องพี่จ้านอะคือแบบทนได้ทุกอย่างรอได้ทุกอย่าง แต่สุดท้ายพี่จ้านไม่มาจ้ะทุกคน คือเราอะดูตั้งแต่สองโมงยี่สิบจนสามโมงครึ่งอะ ไม่มีวี่แววของพี่จ้านเลย แล้วคือแบบอ้าวจบแล้วเหรอไหนพี่จ้านอะมึงคือกูไปรออะกูไปตั้งตารออะคือแบบอืมนานมากแต่มันก็ไม่เห็นอะแบบเสียดายสุดๆอะแล้วทุกคนอะตอนแรกอะพิมพ์ว่าจะโดนแกงไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมสรุปเป็นไงโดนแกงจริงแล้วคือทั้งคนไทยและคนจีนอะเข้าไปรอดูพี่จ้านเยอะมากเพราะแบบพิมพ์มาว่าเสี่ยวจ้านรัวๆเลย แล้วเราอะเป็นคนนึงไว้ที่เข้าไปดู แต่สุดท้ายไม่มาจ้ะอดนะจ๊ะสำหรับใครที่แบบอยากให้เก็บบรรยากาศมาฝาก หรือคนที่เข้าไปดูเองก็แล้วแต่อดจ้ะอดดูอดดูพี่จ้าน